ได้ข่าวว่าฉากใหญ่
ครับ
คือฉากแต่งงานนั้นมีคนสำคัญมาเยี่ยมเยียนการถ่ายทำด้วย
จ้ะ ครับผม
อ่าฮะคนนั้นคือ
คือต้องบอกกันว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นฉากแต่งงาน
อืม
แล้วนักแสดงในเรื่องคู่กรรมนักแสดงหลักเนี่ยครบเลย
อืม
มีเอ่อบี้นูนาอาหนิงนิรุตแม่ออนแม่ออนคุณเจี๊ยบนะครับ
อ่า อ่า
แม่แอดโฉมฉาย
อ่า
มีอนาถภูวนาย
อ่า
มี พ่อเอกสรพงษ์แล้วก็มีมีเยอะมีเยอะจริงๆพี่ภูรี่เต็มไปหมดเลยและยังมีนักแสดงร่วมหรือเซเลบริตี้นั่นเองนะฮะ
อ่า อ่า
<laughs> ที่ที่ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานกันในครั้งนี้คือมีพี่นกสินใจนะฮะ
อ่า
มีเอ่อพี่เจี๊ยบพี่อ้อมแล้วก็แฟนพี่อ้อมพี่อาร์ต
อ่า
นะฮะ
เอาเซเลบเอาเซเลบมาเต็มจริง
มามามาแต่มีพี่กัปตันมีน้องเอก
ๆอ่าทำไมต้องเอาพี่กัปตันมาต่อน้องเอกล่ะ
ก็จะได้คู่กันจะได้ไม่ต้องจับแยกกัน
<laughs> โอเคเออเออ
นะฮะ มีหลายๆคนแล้วก็ อีกอีกหนึ่งคนที่มาที่กองแล้วก็ทำให้เราภาคภูมิใจ
อืม
นะก็คือผู้ประพันธ์วรรณกรรมเรื่องคู่กรรมคุณทวยันตี
อืม และถือเป็นเกียรติสูงสุดอีกครั้งของเหล่าทีมงานและนักแสดงจากละครเรื่องคู่กรรมที่นักประพันธ์มือทองคุณหญิงวิมลเจียมเจริญหรือโทมยันตีได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนกองถ่ายคู่กรรมด้วยตัวเอง อืม
พอดีท่าน ท่านได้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 ชมนะฮะละครคู่กรรมท่านบอกว่า
อืม
หลานท่านมาบอกท่านท่านกำลังให้น้ำเกลืออยู่บอกว่าเออเนี่ยป้าอีทดูละครท่านท่านท่านเนี่ยมาป้าอีท
อ่า
<laughs> ดูละครสิท่านก็เล่าผมฟังดูละครสิเนี่ยเนี่ยเรื่องนี้สนุกนะสนุกนะแล้วก็เปิดดูให้คุณคุณทมยันตีดู
อืม
คู่กรรมนี่
อืม
แล้วท่านก็ดูท่านก็เลยชอบท่านก็เลยส่งสารมาที่บริษัท Exact บอกว่าชอบมากท่านไม่เคยดูละครหรือหนังที่มาจากบทประพันธ์ที่ตัวเองเขียนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ดู
อ๋อเหรอ
ครับและท่านก็รู้สึกว่าท่านชอบมากท่านอยากจะมามอบดอกไม้ขอบคุณแก่คุณมาถกลเกียรติและอยากจะมาเยี่ยมเยียนการถ่ายทำ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะรู้สึกเป็นไงบ้าง
มัน
ได้ยืนได้ยืนอยู่ข้างหน้าคนที่คนที่สร้างโกโบริขึ้นมาคนที่แบบ
ใช่ฮะ ครับ
โกโบริคือจินตนาการของเธอแล้วก็
ใช่
ฮู้ท่านมีคุยอะไรกับเราไหม
ท่านท่านท่านคุยกับผมท่านบอกว่า ท่านชอบความเป็นโกโบริมากเพราะว่า ท่านบอกว่าผมเนี่ยมีรอยยิ้มที่เป็นเสน่ห์
อ่า
เหมือนกับว่าเวลาโดนอังสุมารินทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บก็จะยิ้มแบบมีคนกลัวมีเสน่ห์อะไรเล็กๆน้อยๆมีกลิ่นของความน่ารักความสดใส
อืม
ของโกโบริซึ่งมันเป็นเป็นสิ่งที่ที่คุณธมยันตีท่านอยากได้
อืม อืมอืม
และท่านบอกว่าทำอย่างนี้ไปเถอะตอนท้ายๆท้ายๆเนี่ยพอเริ่มหักมุมปุ๊บเนี่ยพอโกโบริเริ่มเอ่อเริ่มโดนเรื่องต่างๆประเดประดังเข้ามาพอเราเริ่มเศร้า
อืม
คนดูก็จะหลงรักไปแล้วแล้วก็จะสงสารหนักยิ่งขึ้น
อืมอืม
และท่านก็บอกว่าอังสุมารินเนี่ยฉันหมั่นไส้เหลือเกินฮะ
อ่า ทั้งที่ตัวท่านเองก็เป็นคน
ท่านเขียนเองแต่ท่านก็ให้บอกนะฉันหมั่นไส้เธอเหลือเกินเธอเล่นดีแต่ว่าเธอก็ทำร้ายโกโบริตลอดเวลา
เออ
ฉันหมั่นไส้เธอ
หนูนาบอกก็ท่านเขียนเองนี่ก็
ท่านเขียนเองท่านท่านก็แซวท่านพูดอย่างนี้
เออเออเออ
ครับผมแล้วก็ท่านก็ให้กำลังใจว่าท่านท่านท่านชอบมากสนุกมากแล้วก็
อืม
ท่านจะติดตาม
อืม
ในในในทุกตอนที่ออกอากาศ
อืมรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดของท่าน
มันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ คือต้องบอกก่อนว่า บทประพันธ์เรื่องคู่กรรมเนี่ย
อืม
ถูกเขียนมาไว้นานมากและเป็นนวนิยายที่คลาสสิก
อืม อืม
ที่คนไทยหลายๆคนที่ได้อ่านแล้วต้องชอบ
อืม
โรงเรียนในหลายๆโรงเรียนก็เอาไปเป็นหนังสืออ่านนอกเวลา
อืม
แล้วถูกทำมาเป็นหนังและละครหลายเวอร์ชั่นแล้ว
อืม
ในครั้งนี้เราได้ได้ได้รับเกียรติที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่การแสดงและเป็นเกียรติแก่แก่อาชีพนักแสดงของเราด้วยเพราะเป็นบทประพันธ์ที่หลายๆคนอยากเล่น
อืม อืม อืม
แต่อยู่มาวันหนึ่งเราไม่คิดว่าเราจะได้เจอเจ้าของบทประพันธ์สุดคลาสสิกนั้นคือคุณทมยันตรี
เออ
และท่านก็มามา มาชื่นชมเรา
อืม
ผมคิดว่าท่านเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ คนที่เรียนทางด้านบทประพันธ์คนที่เรียนทางด้านภาษาหรือเรียนทางว่าประวัติศาสตร์นวนิยายต่างๆที่ที่เคยอ่านคู่กรรมต้องอยากเจอท่าน
อืมอืม
แต่วันนี้ผมได้เจอแล้วก็ได้รับบทนั้นบทที่ท่านเขียนเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่ต้องเก็บเอาไว้ในหัวใจว่าประสบการณ์ชีวิตในหนึ่งครั้งที่ทำให้เราได้ตื้นตันใจชีวิตหนึ่งจะมีประสบการณ์ที่ทำให้เราได้ตื้นตันใจเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิต
อืม
การได้เจอคุณธมยันตีถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เก็บไว้ในหัวใจและทำให้เราตื้นตันใจ
อืมอืมอืม สิ่งที่ต้องติดตามในสัปดาห์ต่อไปของคู่กรรมคืออะไร
ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องคู่กรรมเนี่ยต้องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะฮะ
อืมตอนนี้เริ่มรักกันแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มมองเห็นความอังสุมารินเริ่มมองเห็นความดีของโกโบริแล้ว
เริ่มมองเห็นความดีของโกโบริแล้ว
อ่าฮะ
แต่ผมว่าความรักเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่แรกเห็นแล้วแหละ
อ่า
<laughs> ความเข้มข้นของมันคืออู่ต่อเรือเนี่ยเริ่มอยู่ไม่ได้ละเริ่มมีการเอ่อเริ่มโดนอาจจะมีการโดนทิ้งระเบิดไปบ้างแล้วอู่ต่อเรือเนี่ยเป็นที่ที่โกโบริต้องอยู่
อืม อืม
โกโบริจะเป็นอย่างไรอู่ต่อเรือจะโกลาหลมากแค่ไหน
อืม
และในฝั่งของทางอังสุมาริน
อืม
จะมีใครเข้ามาในชีวิตเขาทำให้ทั้งอังสุมารินและโกโบริต้องมีเกิดเหตุการณ์อันใหญ่หลวง
ละหองละแหงกัน
ระหองระแหงแก้ปัญหานั้นอีกมันยิ่งใหญ่มาก
มันยิ่งใหญ่มาก
พี่มันยิ่งใหญ่มากมันต้องติดตาม
ระดับประเทศไหม
ระดับประเทศอีกแล้ว โกโบริอังสุมารินทำอะไรไม่มีทางเป็นระดับเล็กๆนะครับ ระดับประเทศตลอด
เกิดความขัดแย้งระดับประเทศขึ้นมา
ระดับประเทศตลอด
จากความรักของคนทั้งคู่
ใช่ครับ
เอาละอ่าน่าชมมากนะไปดูว่าชะตากรรมของสองคนนี้จะเป็นยังไงท่ามกลางไฟแห่งสงคราม และนี่คือผลงานทั้งหมดในวันนี้ของเราดวงดาวจากเวทีเดอะสตาร์และเสาร์อาทิตย์หน้า คุณจะได้รู้กันแล้วครับว่า แปด คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี เก้า จะเป็นใคร จะตรงกับที่คุณเชียร์ที่คุณลุ้นกันอยู่หรือไม่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง กับการประกาศผล แปด คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี เก้า วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ